สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 25 กันยายน 2566 นะครับมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวเมื่อทางด้านในส่วนของเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียให้สัมภาษณ์กับทางด้าน Fox News ซึ่งมีบางช่วงบางตอนได้มีการเผยแพร่เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งพระองค์นั้นบอกว่าประเทศใดก็ตามที่กำลังมีอาวุธนิวเคลียร์มันเป็นความเคลื่อนไหวที่แย่ๆหากว่าวันนี้อิหร่านนั้นกลายเป็นมหาอำนาจทางนิวเคลียร์ซาอุดิอาระเบียนั้นก็จำเป็นที่จะต้องมีเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์เช่นเดียวกันเจ้าชายนั้นถูกผู้สื่อข่าวสอบถามว่าขอถามตรงๆจากเจ้าชายว่าถ้าอิหร่านมีอาวุธนิวเคลียร์แล้วท่านล่ะจะคิดอย่างไร ซึ่งในเรื่องนี้มกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียก็ตอบว่าถ้าพวกเขามีเราก็จำเป็นต้องมีเช่นเดียวกัน อิหร่านนั้นยังอยู่ภายใต้มาตรการการคว่ำบาตรของนานาชาติเกี่ยวกับโครงการนิวเคลียร์ของพวกเขาก็ปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับต่อคำกล่าวอ้างของสหรัฐอเมริกาอิสราเอลและประเทศอื่นๆว่าพวกเขากำลังพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ ระหว่างการปราศรัยกับสหประชาชาติเนี่ยครับประธานาธิบดีอิบราฮิมไรซีผู้นำของอิหร่านก็เน้นย้ำว่าอิหร่านนั้นไม่มีวันสละสิทธิ์ในการมีพลังงานนิวเคลียร์เพื่อสันติอย่างไรก็ตามเขาบอกว่าการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ไม่ได้อยู่ในหลักการด้านการป้องกันตนเองและหลักการทางทหารของอิหร่านแต่อย่างใดอิบราฮิมไรซียังบอกด้วยว่าด้วยประเทศของเขาต้องกระตือรือร้นในการคืนสู่ข้อตกลงนิวเคลียร์เมื่อปี 2015 หรือแผนปฏิบัติการร่วมที่ครอบคลุมซึ่งเสนอยกเลิกมาตรการการคว่ำบาตรแลกกับการที่อิหร่านนั้นจำกัดกิจกรรมทางนิวเคลียร์พร้อมเน้นย้ำว่าการถอนตัวฝ่ายเดียวของสหรัฐจากข้อตกลงนี้ภายใต้การบริหารงานของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นการตอบโต้ที่ไม่เหมาะสมในขณะที่อิหร่านได้ทำตามพันธสัญญาต่างๆในส่วนหนึ่งของข้อตกลงดังกล่าวเสียงเตือนของมกุฎราชกุมารบินซัลมานมีขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ซึ่งซาอุดิอาระเบียและอิหร่านของชาติที่เป็นคู่อริกันมานานปรับท่าทีเข้าหากันและได้รื้อฟื้นความสัมพันธ์ทางการทูตที่ตัดขาดกันไปนานกว่า 7 ปีเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาผ่านการที่มีจีนนั้นเป็นตัวกลางในการเจรจาแล้วเรื่องการมีนิวเคลียร์ของอิหร่านนั้นเนี่ยครับนอกจากซาอุดิอาระเบียและอิสราเอลก็เป็นอีกชาติหนึ่งที่บอกว่าอิหร่านนั้นไม่ควรที่จะต้องมีนิวเคลียร์เพราะว่าถ้าอิหร่านนั้นมีนิวเคลียร์อิสราเอลเองก็จะมีการตอบโต้เช่นเดียวกันความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าเวลานี้ซาอุดิอาระเบียนั้นก็เดินหน้าในการที่จะสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตกับทางด้านอิสราเอลในระดับปกติเช่นเดียวกันฝั่งอิสราเอลนั้นก็บอกนะครับว่าพวกเขานั้นจะเดินหน้าความสัมพันธ์ทางการทูตกับชาติอาหรับเพื่อที่จะทำให้ภูมิภาคแห่งนี้นั้นเนี่ยครับเป็นภูมิภาคที่มีสันติมากยิ่งขึ้นก็รอดูครับความเคลื่อนไหวเหล่านี้เป็นความเคลื่อนไหวที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดติดตามมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบเรื่องราวเหล่านี้มาโดยตลอดนะครับนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราเกาะติดมาดังนั้นหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากให้คุณผู้ชมนั้นได้รับชมรับฟังครับ